เดี๋ยวครับเราไปดูที่ พระวิหารของวัด
ไม่ไกล
ธาตุช้างค้ำ ครับ เดินตามมาดู ครับ ประวัติครับ ประวัติวัดช้างค้ำ บูรณะอะไรเนี่ย พญาเทพ หรือชายเจ้าเมืองน่านได้ปฏิสังขรณ์บูรณะวิหารหลวงเมื่อพ.ศ. 2091 ก็คือ เกือบ500 ปีก่อนแล้วนะครับนี่ก็คือประวัตินะครับ วิหารหลวง ส่วนด้านหน้าของวัดนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านนะครับ ตรงข้ามกันก็จะเป็น วัดช้างค้ำแห่งนี้ครับเป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยว พาไปดูเจดีย์ด้านหลังก่อน เจดีย์ด้านหลังก็จะเป็นช้าง รูปช้างเหนือมัดขาล้อมพระวิหาร ช้างก็อยู่วัด เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในของ วิหารเนี่ยว่าเป็นยังไง เราก็ตอนนี้เดิน ทุกคนรู้ว่าพระเยอะ เดินเข้าไป